ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นพลังงานทั้งสิ้น คำพูดของเราเป็นพลังงาน ความคิดความเชื่อเป็นพลังงาน หรือแม้กระทั่งตัวเราเองและตัวหนังสือตัวอักษรก็เป็นพลังงานเช่นเดียวกัน เมื่อเราเขียนอะไรลงไป เมื่อเราโพสต์อะไรลงไป ก็แสดงว่าเรากำลังส่งต่อพลังงานบางอย่างออกไป สู่โลกใบนี้ สู่คนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเขียนในสิ่งที่ดี เวลาที่เราโพสต์ในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ ที่สร้างคุณค่าให้แก่จิตใจหรือให้ความสุขแก่คนอื่น สิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นพลังงานเชิงบวกที่เราส่งออกไปสู่ผู้อื่น หรือส่งออกไปสู่โลกใบนี้ และถ้าเป็นในทางตรงกันข้าม ถ้าเราโพสต์ในเรื่องที่ไม่ดี โพสต์ในข่าวที่เป็นเชิงลบ โพสต์ในเรื่องการบ่นการระบายถึงความทุกข์ยากปัญหาต่างๆ เราก็กำลังส่งต่อพลังงานเชิงลบหรือพลังงานที่ไม่ดีออกไปสู่โลกใบนี้ ดังนั้นการเขียนก็สามารถจะทำให้เรา มีความสุขหรือมีความทุกข์ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นพลังงาน เมื่อเราสร้างพลังงานบางอย่างขึ้นในตัวเรา เราเชื่อ เราคิด เราพูด และเราลงมือเขียน พลังงานเหล่านั้นจะอยู่ในตัวของเรา และเราจะได้รับผลของพลังงานนั้นเป็นคนแรก และเมื่อเราเผยแพร่ส่งต่อออกไป มันก็จะถ่ายทอดไปถึงบุคคลผู้อื่นได้ด้วย ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเรารักตัวเองและเรารักผู้อื่น รักโลกใบนี้ เราก็ควรที่จะสื่อสารด้วยการพูด ด้วยการคิด ด้วยการเขียนหรือโพสต์แต่ในสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์และเป็นบวก ก็จะดีต่อโลกใบนี้ต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่นด้วยอย่างมากค่ะ